สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ Honda เอฟ ซี นะครับ สองพันสิบแปด กับจอ Alpha Acoustics รุ่น Gold Series นะครับ หลักการใช้งานก็เข้าหน้าแอปเหมือนเดิมนะครับเนี่ย นี่ทัชสกรีน อันนี้เข้าเล่น YouTube ไม่มีโฆษณาครับ เราลงให้
ตรึมตรึมตรึมหนาวที่นั่นตรึมตรึมตรึมมนต์ให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป
อันนี้เล่นได้นะครับ
เต้นกันไงงงว่าสนหัวปอดผู้ใด เต้นเวทีกระบอสั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่
เนี่ยเล่น แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ
หัวใจมักงู
นี่แผนที่ อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังได้นะครับ รบกวนพี่เข้าเกียร์ถอยหลังให้หน่อยครับ เข้าเกียร์ถอยหลัง นี่ครับ เปลี่ยนมุมได้นะครับเนี่ย มุมกล้องเปลี่ยนมุมกล้องได้เหมือนเดิม
พื้นยิงพร้อมบ่ขาดพื้นเพพร้อมบ่ขาดคนโสดขยับมา
นี่ครับ เปลี่ยนมุมกล้องได้
สิฟ้า อยากกอด
ยังมี Equalizer นะครับ ปรับ
ยาวยาวยาวสำลังเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่า
เสียงได้นะครับเนี่ย ได้
เสื่อมตรึมตรึมตรึมดาวที่หนึ่งตรึมตรึมตรึมหมดให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป
แต่ชอบนะครับ
เต้นกันไงงงว่าสนหัวปอดผู้ใด
ปรับ balance ปรับ ลำโพง
เต้นหน้าเวทีก็บอสั่งความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่
ซับวูเฟอร์ sub box นะครับ
หัวใจมักมวน
แอปที่เราลงให้นะครับ จะมีพวก ทีวีออนไลน์ Netflix YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ ความคมชัดภาพอันนี้มัน พันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ
บ่น่าเชื่อน้องว่าเฮาสิมาพ้อกัน
Qled นะครับผม
คนต้องว่าจักลานเพราะปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส่
ลิงก์พวงมาลัยอะไรก็ใช้ได้นะครับ
ให้เฮาเว้าใจ
สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ
ถึกชะตา